ไฮโยใครคิดถึงท่าบั้นท้ายละลายใจของถิ่นบ้าง
เนี่ยเลยค่ะ ถ้าแบบเนี้ย เดี๋ยวก็เอาตูดสะกิดพ่อแน่ๆค่ะ แม่นี่รีบหยิบกล้องอย่างไวเลย พอหายเจ็บขาก็เริ่มซ่าอีกแล้วค่ะ ชวนพ่อเล่นบอลทั้งวัน เนี่ยค่ะ เวลาที่เขาสะกิดนะคะ หน้าเขาจะเชิดเชิดค่ะ ตูดก็จะเด้งๆประมาณนี้เลย ถิน ลองร้องเพลงให้มันเข้ากับจังหวะที่ถินเด้งไหม
โอ้โห แค่โอตู่สกิดก็เมื่อยจะแย่อยู่แล้ว จะมาให้ถิ่นร้องเพลงอีก ร้องไม่ไหวหรอก ว่าแต่เมื่อไหร่พ่อจะเล่นกับถิ่นสักทีอะถิ่นสกิดจนเหนื่อยแล้วนะ เด้งจนเอวเคล็ดหมดแล้วเนี่ย พ่อถามจริง พ่อจะเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ยอมเล่นกับถิ่นจริงๆหรอ โอ้ยเหนื่อยจะชวนเล่นแล้วเนี่ย ไปเล่นคนเดียวก็ได้
เมื่อสกิดชวนพ่อเล่นไม่สำเร็จก็เปลี่ยนเป้าหมายค่ะ ชวนแม่เล่นแทนดีกว่า
แม่มาเล่นกันเถอะ แม่จะเล่นกับถิ่นไหม ถิ่นนั่งรอแล้วนะ จ้องตาแล้วด้วย จะเล่นกับถิ่นได้หรือยัง
โอเค เดี๋ยวแม่เล่นด้วย เดี๋ยวแม่ไปหยิบบอลก่อนนะ เอ้า สรุปว่าจะเล่นบอลหรือว่า Angry Bird กันแน่เนี่ย